วันนี้จะมาดูการตัดวิดีโอนะครับ ถ้าวิดีโอของท่านรู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ เครื่องที่เราจะตัดนี่ก็เป็นเครื่องซัมซุงนะครับ เครื่องซัมซุง ขั้นแรกเราก็เข้าไปที่วิดีโอ แล้วก็จะมีอะไรขึ้นข้างล่าง มีเครื่องหมายขึ้นข้างล่างนี่ครับ เราก็กดเข้าไปที่คล้ายๆดินสอนี่นะครับเนี่ยคล้ายๆดินสอนี่กดเข้าไปปุ๊บนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็จะมีเครื่องหมาย กรรไกรนะครับเนี่ย กรรไกรขึ้นมา ถ้าเราจะให้วิดีโอเราสั้นลงเราก็เลื่อนเข้ามานะครับ เลื่อนตัวนี้นะ ตัวข้างๆนี้ มันจะมีตัวสำหรับเลื่อนเข้ามา เราก็เลื่อนเข้ามา เราจะเอาสั้นขนาดไหนเราก็เลื่อนเข้ามา ให้มันสั้นลงนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ อันนี้จาก4 นาทีกว่าก็เหลือ2 นาทีกว่านะครับ ให้มันสั้นลง พอสั้นลงแล้วนะครับ แล้วก็จะไปบันทึกบันทึก กดบันทึกข้างบนนะข้างบนมันจะมีตัวบันทึก กดบันทึกข้างบน กดที่ตัวบันทึกนะครับ ตัวข้างบนอีกครั้งหนึ่ง บันทึกปุ๊บนะครับ มันก็จะบันทึกวิดีโอของเขาไว้ มันจะบันทึกวิดีโอไว้เขาจะบันทึกวิดีโอเราไว้นะครับ บันทึกที่เราตัดไว้แล้ว เราบันทึกวิดีโอที่เราตัดไว้แล้ว บันทึกไว้ บันทึก เขาจะบันทึกวิดีโอเราไว้นะครับพอบันทึกเสร็จ 100% ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูวิดีโอของเราที่ตัดแล้วก็คือวิดีโอตัวนี้นะวิดีโอตัวนี้ มันก็จะเหลือแค่ 1.55 ก็จะเหลือแค่ 1.55 นะครับนะตรงนี้อยากจะให้วิดีโอของเรายาวเหมือนเดิมเราก็กดเข้าไปที่เดิม มันไม่ได้เสียหายไปเลยนะครับ กดเข้าไปที่เครื่องหมายคล้ายๆปากกานี่ครับ กดไปนี่ เครื่องหมายกรรไกรก็จะขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อนกลับมาเหมือนเดิม เลื่อนตัวนี้นะ เลื่อนความยาวกลับมาเหมือนเดิม แล้วเราก็จะได้วิดีโอความยาวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะ สามารถตัดต่อได้ง่ายๆไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากนะครับเท่านี้นะครับ เวลาเราดึงวิดีโอกลับมาจะให้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็ต้องบันทึกเหมือนเดิมนะครับบันทึกตรงข้างบนหัวนี่ กดบันทึก กดบันทึกแล้วก็ วิดีโอก็จะบันทึกเหมือนเดิมนะครับบันทึก ให้วิดีโอเรา ยาวเหมือนเดิมนะครับ ยาวเหมือนเดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้วิดีโอ ที่ยาวเหมือนเดิมเพราะว่าเราบันทึกแล้วมันก็จะไปขึ้นที่ตรงบันทึกภาพของเรานะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ